ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะก็จะมา unbox รุ่น Rosalie นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะในช่อง White Brandname เนาะแต่ว่ารอบนี้นะคะความพิเศษที่ทำให้หยิบมารีวิวอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขามี major change ไม่รู้เรียก major change ไหมหรือว่า minor change ดี แต่เอาเป็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในรุ่นนี้นี่ เปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ก็คือตัวแพ็คนี่เอง รุ่นก่อนหน้านี้ที่เราเคยหยิบรีวิวไปนะคะ สีด้านในเหมือนกันเลยนะคะ เป็นสีฟูเชียนะคะ หรือว่าสีชมพูบานเย็น แต่ว่าตรงส่วนบริเวณนี้ที่เป็นแพ็คนะคะ มันจะเป็นตัวหนังสีเดียวกับตัวหนังด้านในนะคะ ก็ พอดีว่ารุ่นแบบนั้นนะคะ ตัวแพ็คที่เป็นหนังเนี่ย จะทำให้คนใช้งานมีปัญหาในเรื่องของการที่มันหนังถลอกนะคะ หรือว่าสี ที่มันแบบเฟดลงอะไรประมาณนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็เลยเปลี่ยนวัสดุนะคะ มาใช้เป็นตัวแพ็คที่เป็นอะไหล่แบบนี้แทนค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็อาจจะมีรอยขนแมวได้ปกติของอะไหล่นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะที่ตันถืออยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นลาย monogram เนาะ ซึ่งเป็นลาย signature เลยของ Louis Vuitton ค่ะ ก็เป็นลายสวยชัดนะคะ เพราะว่าน้องใบนี้ยังใหม่มากๆเลยนะคะ ออกช็อปมาปี 22 นะคะ ก็ปี 22 เนี่ยก็จะเป็นไมโครชิปแล้วเนาะ ก็จะไม่มี date code ค่ะ ด้านนอกน้องไม่หนาเลยนะคะ น้องจะเป็นรุ่นที่บางๆ Rosalie นี่เป็นอีกรุ่นที่น่าใช้งานมากๆนะคะ เพราะว่าน้องพกพาง่ายนะคะ แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นแพ็ค เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วด้านในเนี่ยมีสีอื่นด้วยนะ ก็คือจะมีสีชมพูด้วยค่ะ แต่ว่าสีที่ฮิตแล้วก็เราเคยรีวิวไว้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้แหละ ฟูเชียนะคะ หรือว่าชมพูบานเย็นนั่นเอง ด้านในจะมีช่องนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นช่องที่สามารถใส่การ์ดได้นะคะ ตรงนี้ ส่วนแบงค์ใครที่จะพก แบงค์พันนะคะ ก็สามารถใส่แบงค์ได้ นี่ อันนี้เป็นพับ1ทบนะคะ ปิดได้นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นช่องใส่การ์ด มีอยู่2ช่องด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลองใส่แบงค์ดู เผื่อใครอยากจะลองใส่เนาะ ก็อันนี้ก็ปิดได้นะคะ หรือจะใส่ช่องนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะ ลึกกว่านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครพกเป็นเหรียญนะคะ เขาก็มีช่องซิปด้วยตรงนี้ ก็ใส่เหรียญตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะใส่อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ตัวอะไหล่เนี่ยมันจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ ยังสวยวิ้งอยู่เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่ารุ่นไมโครชิปแบบนี้นะคะ จะเช็คไมโครชิปได้ไหม สามารถเช็คไมโครชิปได้นะคะ โดยการที่เข้ามาในแอปนี้เลยค่ะ NFC2 เข้ามาด้านในนะคะ เราก็กดที่ Read นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าแบบนี้พร้อมสแกนเนาะ เราก็เอาตัวเครื่องของเราเนี่ย มาสแกนหา ไมโครชิปที่กระเป๋านะคะ พอเจอแล้วเนี่ยมันก็จะตึ้งๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้อมูลที่ขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่เราจะอ่านค่าอะไรได้นะคะ ก็แค่ให้เรารู้ว่ามันมีข้อมูลอยู่ เท่านั้นเอง ก็มีไมโครชิปอยู่เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคิดว่าข้อมูลเนี่ยถ้าอยากรู้นะคะ คงต้องเอาไปให้ที่ช็อปนะคะ ให้ SA ของ Louis Vuitton สแกนดูนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็ทำได้แค่รู้ว่ามันมีไมโครชิปอยู่นั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากได้น้องใบนี้นะคะ ก็ เขามาพร้อมอุปกรณ์แบบ full set เลย พร้อมกับใบเสร็จออกช็อปไทยนะคะ นี่เลยออกปี 22 นะคะ ก็ใครอยากได้ Rosalie นะคะ น่ารักมากๆนะคะ น้องราคาช็อปปัจจุบันเนี่ยนะคะ 14,300 บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ รอบปีนี้ขึ้นราคาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนว่าใครอยากได้น้องเป็นมือสองเนาะก็จะราคาประหยัดจากช็อปไปหลายพันเลยทีเดียว ถ้าอยากได้สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือว่า ถ้าอยากช้อปปิ้ง กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ อื่นๆเราก็มีนะคะ ก็อันนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะคะที่ LINE กลุ่ม Open Chat นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่ Top Comment นะคะ แล้วก็ก่อนเข้ากลุ่มนะคะ อย่าลืมตอบคำถามก่อนด้วย ให้ตอบว่า YouTube นะคะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ